ต้องบอกเลยว่าคันนี้นะคะ เจ้าของมือเดียวออกห้างป้ายแดงและที่สำคัญผ่อนถูกผ่อนสบายกระเป๋าแน่นอนแค่ 4,600 บาทนะคะ 84 งวด ตลอดอายุการสัญญาเลยนะคะ วันนี้มุกก็อยู่กับคันนี้เลยค่ะแม็กมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ทั้ง 4 เส้น ยางเนี่ยปี 2022 คือคุณผู้ชมใช้งานอีกได้ยาวๆเลยเนาะนี่แม็กใหม่เรียบร้อยนะคะ สวยมากนะคะสกรีนมาให้ด้วยนะคะ โอเค นี่เชื่อมต่อบลูทูธเปิดวิทยุอะไรได้ปกตินะคะ สวัสดีค่ะ อยู่กับมุกนะคะ ที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์ จังหวัดอุบลราชธานีเช่นเดียวเช่นเดิมนะคะ วันนี้มุกก็มีรถเก๋งซีดานสมรรถนะดีอีกหนึ่งรุ่นนะคะ ที่จะมาแนะนำคุณผู้ชมนะคะ ต้องบอกเลยว่าคันนี้นะคะ เจ้าของมือเดียวออกห้างป้ายแดงและที่สำคัญผ่อนถูกผ่อนสบายกระเป๋าแน่นอนแค่ 4,600 บาทนะคะ 84 งวด ตลอดอายุการสัญญาเลยนะคะ วันนี้มุกก็อยู่กับคันนี้เลยค่ะ MITSUBISHI ATTRAGE นะคะ 1.2 GLX ปี 2017 นะคะ คันนี้ได้สีขาวสวยแบบนี้ทั้งคันเลยนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของด้านหน้ากันก่อนนะคะ ว่าคันนี้นะคะมีอะไรมาบ้างนะคะ ไฟหน้านะคะจะเป็นไฟหน้าแบบฮาโลเจนนะคะ ไฟหน้ายังใสกิ้งกิ้งเลยนะคะ ไม่หมองเลยแวววาวแน่นอนอ่ะกระจังหน้านะคะเป็นแบบโครเมียมนะคะ นี่ได้แบบโครเมียมมาแล้วเรียบร้อยนะคะ และคันนี้นะคะ มีไฟตัดหมอกคู่หน้ามาให้ เป็นเก๋งซีดานที่มีไฟตัดหมอกคู่หน้ามาให้แถมมี daytime running light มาให้ด้วยนะคะ ในส่วนของไฟตัดหมอกนะคะไฟเลี้ยวนะคะคันนี้อยู่ตรงแก้มข้างนะคะ และไฮไลท์อีกหนึ่งอย่างนะคะ เปลี่ยนยางเปลี่ยนแม็กมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ทั้ง 4 เส้น ยางเนี่ยปี 2022 คือคุณผู้ชมใช้งานอีกได้ยาวๆเลยเนาะนี่แม็กใหม่เรียบร้อยนะคะ สวยมากนะคะ4เส้นเลยทีเดียวเนาะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูรอบคันกันก่อนนะคะ เดี๋ยวเปิดข้างหลังให้ดูกันก่อนเลยดีกว่าว่าคันนี้นะคะ เก็บของได้เยอะหรือเปล่านะคะ แต่ว่ารุ่นนี้นะคะยังต้องเสียบกุญแจอยู่เนาะจะไม่มีเปิดออกได้เลยเนาะ โอเค ด้านหลังนะคะที่เก็บสัมภาระนะคะ กว้างขวางมากๆนะคะ พวกอุปกรณ์แม่แรงหรือว่ายางอะไหล่นะคะ ยังอยู่ครบนะคะ โอเค นี่ กว้างมากเก็บของได้เยอะจริงๆ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของภายในกันบ้าง แต่ให้ดูในส่วนของด้านหลังกันก่อนดีกว่า เขาจะเป็นเบาะผ้านะคะ เบาะผ้าสีดำนะคะ จะเล่นลวดลายในส่วนของกลางหลังเนาะ แล้วก็ในส่วนของ ก้นของเรานะคะ หรือว่าที่นั่งตรงในส่วนของตรงนี้นะคะ เดี๋ยวลองนั่งให้ดูนะคะ เดี๋ยวเรานั่งฝั่งนี้ดีกว่า นี่เลย ภายในเขากว้างมากนะคะ ต้องบอกเลยว่าแบบขานี่ยังไม่ถึงตรงนี้เลย ข้างบนนี่แบบยังสะอาดเรียบร้อยนะคะ และมีที่วางแก้วนะคะ หรือว่าเราจะพิงแบบนี้ก็ได้นะคะ เพื่อความสะดวกสบายเนาะ นี่วางแก้วได้ทั้งสองแก้วเนาะ โอเค เดี๋ยวเปิดมาดูฝั่งนู้นกันบ้างนะคะ คันนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูเลขไมล์กันดีกว่าว่าคันนี้นะคะ เลขไมล์เท่าไหร่กันเอ่ย เดี๋ยวลองสตาร์ทได้ยินเสียงเครื่องให้ฟัง โอเค เดี๋ยวให้ดูเลขไมล์ เลขไมล์คันนี้นะคะ อยู่ที่ 100,532 กิโลเมตรนะคะ 100,532 กิโลเมตรนะคะ ปี 2017 เนาะ โอเค เดี๋ยวดูในส่วนของคอนโซลด้านหน้านะคะ มีจอทัชสกรีนมาให้ด้วยนะคะ โอเค นี่เชื่อมต่อบลูทูธ เปิดวิทยุอะไรได้ปกตินะคะ พวงมาลัยจะเป็นพวงมาลัยแบบ multifunction เนาะ เพิ่มเสียง ลดเสียง วางสาย กดรับสายนะคะ พวกปรับอุณหภูมิแอร์หรือว่าระบบแอร์ต่างๆนะคะ ยังเป็นแบบ manual นะคะ ใช้มือหมุนเอาเนาะ ยังใช้งานได้ปกติ แอร์นี้ยังเย็นอยู่นะคะ นี่เลย โอเค คอนโซลด้านหน้าเขาจะเป็นพลาสติกนะคะ เป็นพลาสติกสีดำเนาะ และคันนี้นะคะ กระจกปรับไฟฟ้าแล้วเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวลองกดให้ดู นี่เลย ต้องบอกว่า GLX เป็นรุ่นเริ่มต้นนะคะ แต่ว่าเขาให้ในส่วนของกระจกปรับไฟฟ้ามาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ นี่ คันนี้นะคะเป็นเครื่องยนต์เบนซินเนาะ 1,193 นะคะ 78 แรงม้านะคะ เดี๋ยวให้ดูว่าความเดิมของคันนี้มีอะไรบ้าง นี่เลยนะคะ สติกเกอร์นะคะยังอยู่ครบนะคะน็อตยังอยู่แบบเดิมๆเนาะเม็ดอาร์คนะคะ ดูได้เลยนะคะ ไม่เคยชนแน่นอนนะคะ แก้มข้างเดิมๆเครื่องก็เดิมๆนะคะ สวยเดิมน็อตไม่เคยขยับรับประกันได้เลยคันนี้นะคะแต่ว่าวันนี้นะคะ รถคันนี้มุกขาย 279,000 บาท 279,000 บาท คันนี้ต้องบอกว่าราคาไม่ถึง 300,000 นะคะ ผ่อน 4,684 งวดตลอดอายุสัญญา ได้รถมือเดียวออกห้างป้ายแดงนะคะ แล้วก็ยางใหม่แม็กใหม่4เส้นปี 2022 ภายนอกภายในนี่ใหม่มากๆเลยนะคะ ใครสนใจนะคะ ติดต่อมุกได้ที่เบอร์ 062-642-9451 062-642-9451 เบอร์นี้ add ไลน์ได้เลยค่ะ สวัสดี